ตอนนี้ผมกำลังทดสอบขับเจ้า Toyota Revo ครับ เข้ามาติดตั้งอัปเกรดช่วงล่างกับทาง Like Auto ของเราครับ ด้วยโช้คอัพ Yss E-Series ครับสำหรับสเปคโช้คครับ กระบอกโช้ค 50 มิล ลูกสูบ 46 แกน 16 มิล เป็นระบบ monotube ครับ เสียซ่อมได้ตลอดอายุการใช้งานครับ พร้อมการรับประกันยาวนาน 2 ปี 40,000 กิโลครับสำหรับงบประมาณไม่เกิน 20,000 บาทครับ ชุดนี้จาก Yss ครับ เป็นอีกชุดหนึ่งที่ได้รับความนิยมอย่างมากครับ ขับขี่ดีครับ นุ่มนวลครับ เก็บรอยต่อถนนได้ดี ถือว่าเป็นอีกชุดหนึ่งครับที่ทำออกมาได้ดีครับ ดีขึ้นจากเดิมประมาณครับ 30% 30% นี่คือใช้คำว่าเพียงพอต่อการใช้งานครับ เพียงพอต่อการใช้งานก็คือว่าใช้เดินทางต่างจังหวัดกับครอบครัว ใช้รับส่งลูก ใช้ท่องเที่ยวตามวันหยุด เพียงพอครับ ประมาณนี้ครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกครับ ที่ดีอีกอย่างครับสเปคนะครับสามารถที่จะใช้ความสูงมาตรฐานเดิมได้ครับ โหลดก็ได้ แม้กระทั่งยกได้ครับ บวกลบ 1 นิ้วครับ ท่านใดครับที่ขับขี่รถกระบะรุ่นครับ ไม่ว่าจะเป็น Toyota Revo Isuzu D-Max Titan Ford Ranger Mazda BT 50 ลูกค้าลองเข้าไปศึกษาครับตามช่องทางรีวิวต่างๆนะครับ ก็จะเห็นการรีวิวของโช้คชุดนี้นะครับว่ามีความคุ้มค่ามากน้อยเพียงใด เราก็มาตัดสินใจกันอีกทีนะครับออโต้เราครับก็เป็นตัวแทนจำหน่ายของ Yss นะครับ มาพักใหญ่ๆแล้ว สอบถามข้อมูลได้ครับ เบอร์โทรผมก็ 089 ครับ 105 3366 ครับ ร้านเราเปิดบริการทุกวันครับ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ครับ8โมงเช้าถึง6โมงเย็นไม่มีวันหยุดครับ โทรมาพูดคุยกันครับ อยากได้feeling การขับขี่แบบไหน กับงบประมาณแบบไหน ทางไลออโต้เรามีครบครับ พูดได้ว่าหลากหลายรุ่น หลากหลายราคาทุกความต้องการ เอาแบบนี้แล้วกัน ขอบคุณมาก ๆ ครับ ฝากกดติดตามให้ด้วย สวัสดีครับ